กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับเมนูหอยกระปุกผัดพริกเผาใบโหระพานะครับผมหอยกระปุกตัวใหญ่ๆผัดกับพริกเผาหอมๆใบโหระพามันฟินมากเลยครับผม อ่าดูนะครับสีสันน่ารับประทานนะครับผมหอยกระปุกตัวใหญ่ๆนะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีหอยกระปุกใบโหระพาแล้วก็พริกแดงใหญ่หั่นซอยเพิ่มสีสันนะครับน้ำพริกเผาแล้วก็พริกกระเทียมที่ตำไว้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับผมน้ำมันเราก็ใช้จากน้ำมันกระเทียมเจียวที่เจียวจากคลิปที่แล้วนะครับผมแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ผัดให้หอมกันเลยทีเดียวเชียวครับผม แค่กลิ่นพริกก็กินขาดนะครับจามสามบ้านเจ็ดบ้านเลยครับเสร็จแล้วก็นำหอยกระปุกลงไปเติมน้ำนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ ปรุงรสเลยนะครับผมใส่น้ำตาลทราย ชูรส น้ำพริกเผาใส่ช้อนกับอีกนิดนึงไม่มีตายตัวนะครับสูตรใส่ไปเลยครับอยากใส่อะไรเท่าไหร่ใส่ไปเลยว่าแต่มันอร่อยครับถูกปากเราก็พอแล้วก็น้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไปเลยครับจุกๆตามด้วยน้ำปลา ครับใส่ลงไปเลย ไม่ต้องยั้งเสร็จแล้วก็คลุกเคล้านิดนึงโคเลโคเลไปเลยครับ แค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้วครับผมขนาดยังไม่ได้ใส่ใบโหระพาเสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักประมาณสามนาทีนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ไว้เหมือนโกหกครับสามนาทีแล้วก็เปิดมาก็อ้าแบบนี้เลยครับก็ โคเลโคเลไปสักนิดนึงนะครับผมอ่าให้ มันรสชาติมันกระจายซึมเข้าไปทั่วๆอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ใบโหระพาตามด้วยพริกแดงใหญ่ที่เราซอยไว้นะครับผมอ่าแล้วก็คลุกเคล้าให้ สุกให้ผักนั้นสุกนะครับผมแล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยนะครับตอนนี้ปิดไฟเลยอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าหอมมากเลยครับทุกคนถ้าได้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆเนาะอย่างว่าแหละสุดยอด จะบอกว่ารสชาตินี่ อร่อยมากเลยมันเป็นหอยตัวใหญ่แล้วก็มีความเหนียวหนึบ บางทีอาจจะอร่อยกว่าหอยที่บ้านก็ได้เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่อ่ะหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยดูดูตัวสิครับใหญ่มากเลย จะบอกว่ามันฟินจริงๆนะครับผมอ่าเป็นเมนูกับแกล้มอันนี้ก็ได้นะครับยิ่งดีเลยครับเพราะว่าอร่อยครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยครับทำง่ายไม่ยากนะครับผมพอดีมีนะ อ่าเขาไปหามาจากทะเลเลยนะครับผมแล้วเขาก็นำมาแบ่งให้ก็เลยนำมาทำเมนูนี้นะครับผม อ่ะหอยสดๆจากทะเลจะบอกว่าเนื้อมัน คือดีเลยครับเนื้อมันนุ่มมากแล้วหอยเป็นหอยที่ตัวใหญ่มากเลยครับ หืมเหนียวหนึบเป็นหอยที่ อร่อยจริงๆนะครับอร่อยกว่าหอยคนที่บ้านอีกเฮ้ยไม่ใช่บ้าบอยเชียว